กัลยาณมิตรที่รักทุกท่านคะ หากวันนี้นะคะเรามีความอ่อนแอทางจิตใจ ก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างยาก เพราะว่าเราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน วันนี้เราลองมาฝึกความเข้มแข็งทางจิตใจกันนะคะ มีนักจิตวิทยาชื่อดังท่านหนึ่งชื่อซูซานโกบาซากล่าวเอาไว้ว่า ความเข้มแข็งทางจิตใจนั้นสามารถฝึกอย่างง่ายๆ ด้วย 3 ข้อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือนะคะ 1. เพิ่มความท้าทายในชีวิตของคนเรา โดยเฉพาะเราต้องมองความท้าทาย เราต้องกล้าที่จะเผชิญความท้าทาย และปรับเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นชัยชนะ โดยการให้กำลังใจตัวเราเองนะคะ รวมไปถึงข้อที่ 2 ค่ะ เพิ่มความมุ่งมั่น ความตั้งใจเพื่อสร้างคุณค่าแห่งตน มุ่งไปสู่ความสำเร็จ และข้อสุดท้ายก็คือข้อ 3 เพิ่มการควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ว่าจะโกรธขนาดไหนก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ มีภาวะผู้นำอยู่ตลอด แต่ไอ้ความโกรธที่จะควบคุมความโกรธตรงนี้ล่ะค่ะ มันเป็นการควบคุมยาก วันนี้ต้องฝึกเจริญสตินะคะ เพื่อจะหัดควบคุมความโกรธ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจว่าเจริญสติจะทำอย่างไร สามารถที่จะเรียนได้กับพระอาจารย์ววชิระเมธี ตอนนี้ท่านเปิดสอนในคอร์สของ Mindfulness Habit นะคะ วันนี้สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ แล้วก็ไปสร้างกำลังใจให้ตัวเอง สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวท่านเองได้ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ